เอาแม่ค้าเอาเกาเหลาครับเกาเหลาแล้วก็คะน้าหมูกรอบราดข้าว ธรรมดาเท่าไหร่นะครับแม่ค้า
ห้าสิบบาท
อ่าธรรมดาห้าสิบนะครับ อยู่อยู่นี่เลยอยู่ร้านลาบนคร อันนี้ถนนตัดใหม่ใช่ไหมแม่ค้าเนี่ย
ใช่ค่ะถนนมหาสิทธิโชคค่ะ
เขา อ่าถนนมหาสิทธิโชค
เอาเอาใส่ให้พี่
ผมเห็นมันถนนใหม่ดีผมเลยแวะเข้ามา ไปเราไปรอกินเลยครับเราห้าสิบบาท ห้าสิบบาท อยู่ถนนเส้นตัดใหม่ ใกล้ๆกับซกเล็กยโสร้านดัง เติมน้ำปลาช้อนหนึ่ง อันนี้เป็นพริกที่เขาคั่วใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็มาปั่น นี่ขาดไม่ได้เลยนครพนมต้องมีพริกจี มาแล้วคะน้าหมูกรอบราดข้าว ปกติผมไม่กินเยอะขนาดนี้นะ แต่วันนี้จะเดินทางไกลก็เลย ตุนไว้หน่อย จะค่ำแล้วจะไปหนองคาย จะไปถ่ายบั้งไฟพญานาค บั้งไฟจะขึ้นพรุ่งนี้นะ พร้อมกับไหลเรือไฟนครพนมเนี่ย แต่ผมเลือกที่จะไปบั้งไฟพญานาค ก็จะไป เยี่ยมเยือนเพื่อนฝูงด้วย เพื่อนฝูงเยอะแยะเลย ที่หนองคาย พริกจี กะปิ รอกินไปเรื่อย ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเย็นตาโฟ ต้องผักบุ้งแก้วถ้าผักบุ้งจีนไม่อร่อย เส้นเล็กแล้วก็ไม่กรอบแต่ตัวนี้จะกรอบ เรียบร้อยแล้วจ่ายเงิน เดินทางต่อ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย